ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับในคลิปนี้นะคะครูจะมาอธิบายเรื่องการหารากที่ 3 โดยการแยกตัวประกอบ ที่มีหลักการง่าย ๆ ก็คือภายใต้เครื่องหมายกลที่ 3 นะคะ นักเรียน ถ้านักเรียนเนี่ยเจอจำนวนที่เหมือนกัน 3 ตัวคูณกัน เราจะสามารถดึงออกมาข้างนอกกลได้ 1 ตัว เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับข้อแรกโจทย์ให้หาค่ารากที่ 3 ของลบ 2,744 ค่ะ ซึ่งเมื่อเราพิจารณาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจากโจทย์ที่บอกว่าให้หารากที่ 3 ของลบ 2,744 เนี่ยนะคะ จะมีค่าเท่ากับลบรากที่ 3 ของ 2,744 นั่นเอง เพราะฉะนั้นในรากที่ 3 นะคะ คือเลข 2,744 นั่นหมายถึงว่านักเรียนต้องนำตัวเลขนี้ไปแยกตัวประกอบ ซึ่งครูเนี่ยแยกออกมาแล้วได้เป็นดังนี้ค่ะเรามาดูกันเลย เมื่อเราแยกตัวประกอบแล้วนะคะ เราจะพบว่า 2,744 เนี่ยแยกออกมาได้เป็น 2 คูณกันทั้งหมด 3 ตัว แล้วก็ 7 คูณกันอีก 3 ตัวนั่นเอง เราก็นำตัวเลขทั้งหมดมาใส่ในเครื่องหมายกลที่ 3 กันเลยค่ะ มี 2 คูณกันทั้งหมด 3 ตัว นักเรียนก็เขียนเรียงมาเลย และมี 7 คูณกันอีก 3 ตัว เราก็เขียนเรียงกันต่อมาอีก ด้วยหลักการหารากที่ 3 โดยการแยกตัวประกอบนะคะ นักเรียน ถ้าข้างในมีจำนวนที่เหมือนกันคูณกันอยู่ 3 ตัว เราจะสามารถดึงออกมาได้ 1 ตัว เพราะฉะนั้นข้อนี้มี 2 คูณกัน 3 ตัว เราก็ดึงออกมาได้ 1 ตัว และ 7 ที่คูณกันอยู่ 3 ตัวเนี่ย เราก็ดึงออกมาได้ 1 ตัวเช่นเดียวกัน เมื่อดึงออกมาแล้วนะคะ เราจะนำมาคูณกันนั่นเอง และเครื่องหน้ามีเครื่องหมายลบอย่าลืมใส่ลบลงมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น 2 คูณกับ 7 นะคะ จะได้ว่ามีค่าเท่ากับ 14 นั่นเองสำหรับข้อนี้รากที่ 3 ของลบ 2,744 เนี่ยค่ะ ก็เลยจะมีค่าเท่ากับลบ 14 นั่นเองเป็นคำตอบค่ะสำหรับข้อต่อมานะคะ โจทย์ให้หาค่ารากที่ 3 ของลบเศษ 216 ส่วน 15,625 ที่ครูเคยอธิบายไปแล้วว่า การที่เราจะหาค่ารากที่ 3 ของเศษส่วนนั้น เราจะต้องแยกหาที่ตัวเศษและตัวส่วนนั่นเองค่ะทีนี้เราจะมาแยกหาที่ตัวเศษและตัวส่วนนั่นคือจากโจทย์นะคะ นักเรียนที่เราพิจารณาเนี่ยเราจะเห็นว่าเครื่องหมายลบเราเก็บไว้ใส่ในคำตอบค่ะ แยกพิจารณาที่ตัวเศษและตัวส่วนนั่นคือเราจะพิจารณารากที่ 3 ของ 216 ที่นักเรียนสามารถหาได้อยู่แล้วจากการสุ่มว่ารากที่ 3 ของ 216 เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 6 นั่นเอง ถ้าตัวเลขตัวไหนน้อยๆ หรือสามารถสุ่มได้นักเรียนสามารถใช้วิธีการสุ่มหารากที่ 3 ได้นะคะ ส่วนตัวส่วนนะคะ เราจะพิจารณาการหารากที่ 3 ของ 15,625 ค่ะนักเรียน ที่รากที่ 3 ของ 15,625 นักเรียนจะใช้วิธีการสุ่มจำนวนที่เหมือนกัน 3 ตัวคูณกันแล้วได้เท่ากับตัวนี้ หรือจะใช้วิธีการแยกตัวประกอบก็ได้ ครูใช้วิธีการแยกตัวประกอบค่ะ ซึ่งเมื่อแยกตัวประกอบแล้วได้เป็นดังนี้ค่ะ เราก็จะเห็นว่ารากที่ 3 ของ 15,625 เนี่ยจะมีค่าเท่ากับรากที่ 3 ของเลข 5 คูณกันอยู่กี่ตัวเราไปนับกันเลย 1 2 3 4 5 6 นะคะ ก็คือมีเลข 5 คูณกันอยู่ 6 ตัวนั่นเอง นักเรียนก็นำมาใส่เลยค่ะ จากเลข 5 ที่คูณกันอยู่ 6 ตัว ซึ่งก็จะพบว่าสามารถดึงออกมาได้เป็นดังนี้ เนื่องจาก 5 คูณกันอยู่ 3 ตัว เราก็ดึงออกมา 1 ตัว และ 5 ที่คูณกันอยู่อีก 3 ตัว เราก็ดึงออกมาได้อีก 1 ตัว เพราะฉะนั้นเมื่อเลข 5 ถูกดึงออก 2 ตัว เราก็นำมาคูณกันนั่นเอง 5 คูณ 5 เท่ากับ 25 ข้อนี้ โจทย์ต้องการให้หารากที่ 3 ของลบเศษ 216 ส่วน 15,625 เราก็จะพบว่าคำตอบนะคะ เลยมีค่าเท่ากับลบนั่นเอง ลบเท่าไรเอ่ย ตัวเศษคือ 6 และตัวส่วนคือ 25 เลยตอบว่าค่าของข้อนี้นะคะ รากที่ 3 ของลบเศษ 216 ส่วน 15,625 เลยมีค่าเท่ากับลบเศษ 6 ส่วน 25 ค่ะ เป็นคำตอบสำหรับข้อนี้ค่ะสำหรับข้อ 3 นะคะ โจทย์ให้หาค่ารากที่ 3 ของลบ 32.768 ค่ะ ซึ่งเป็นการหารากที่ 3 ของทศนิยมนั่นเอง ที่เราจะมีวิธีการหา 2 ขั้นตอนด้วยกัน โดยขั้นแรกเนี่ยเราจะนำตัวเลขเนี่ยนะคะ มาหารากที่ 3 แล้วอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการใส่ตำแหน่งของทศนิยมให้คำตอบ โดยการนำตำแหน่งของทศนิยมในโจทย์นะคะ ว่ามีกี่ตำแหน่งนำจำนวนตำแหน่งมาหารด้วย 3 ก็จะได้เท่ากับตำแหน่งของทศนิยมในคำตอบค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลย ขั้นแรกนะคะ เราจะหารากที่ 3 ของตัวเลข เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณากันเลยค่ะว่ารากที่ 3 ของ 32,768 เนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ ซึ่งครูหาโดยวิธีการแยกตัวประกอบแล้วได้เป็นดังนี้ค่ะทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะสำหรับการที่ครูแยกตัวประกอบของ 32,768 เนี่ยจะประกอบไปด้วยเลข 2 คูณกันอยู่ทั้งหมดกี่ตัว เรามานับพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ตัว เราจะนำเลข 2 ทั้ง 15 ตัวเนี่ยนะคะ มาเขียนลงในรากที่ 3 ค่ะ เพราะว่าเลข 2 ทั้ง 15 ตัวนี้นะคะ เป็นตัวประกอบของ 768 นั่นเอง เริ่มเขียนกันเลยค่ะ เนื่องจากมีเลข 2 คูณกันอยู่ทั้งหมด 15 ตัว เพราะฉะนั้นเราก็จะมัดรวมกันเลยค่ะ มัดรวมกัน 3 ตัวจะสามารถดึงออกมานอกได้ 1 ตัว มัดอีก 3 ตัว มัดอีก 3 ตัว และก็มัดอีก 3 ตัว อีก 3 ตัว ดังนั้นเราจะดึงเลข 2 ออกมาได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 ตัวนั่นเอง เมื่อดึงออกมาแล้วนะคะ ก็นำมาคูณกันนั่นเองค่ะ 2 คูณกัน 5 ตัวเนี่ยก็เลยจะมีค่าเท่ากับ 32 เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะนักเรียนรากที่ 3 ของลบ 32.768 เนี่ยก็เลยมีค่าเท่ากับ 32 แต่ยังไม่เป็นคำตอบ เพราะว่า 32 นี้ต้องนำมาใส่ทศนิยมกันก่อน ซึ่งจากโจทย์เนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นว่าเป็นทศนิยมทั้งหมด 3 ตำแหน่ง เมื่อนำ 3 มาหาร 3 ก็จะพบว่ามีค่าเท่ากับ 1 นั่นคือคำตอบเนี่ยจะเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนั่นเองนะคะ ก็จะได้ว่าคำตอบคือ 3.2 และอย่าลืมใส่เครื่องหมายลบลงไปด้วยนะคะ นักเรียนเพราะข้อนี้ถามหารากที่ 3 ของลบ 32.768 ค่ะ ก็เลยมีค่าเท่ากับลบ 3.2 นั่นเองเป็นคำตอบค่ะ จบไปแล้วสำหรับการหารากที่ 3 โดยการแยกตัวประกอบสำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ